ฉุกเฉิน ดังนั้นภาวะ
สวัสดีค่ะ
เองก็จะไม่สามารถที่จะ
เลยเป็นคนป่วยนะคะ
เกี่ยวกับ
เมื่อวานไปฉีดวัคซีน
นั้นเลยอยาก
ที่จะไปฉีดวัคซีนเนี่ยเจ๊เล้งฉีดมา
ก็ต้องเป็นคนที่รับผิดชอบเมื่อเกิดอาการไม่พึงประสงค์
พอดีเป็นผู้มีอุปการะคุณของโรงพยาบาลก็คือบริจาคเขาเยอะเขาก็เลย
แต่ทีนี้คุณอนุทินบอกก็คิดหนักเหมือนกัน ว่าจะต้องยังไงต่อนะครับเพราะว่าขั้นตอนเนี่ย
ให้ไปฉีด นี่ขนาดเจ๊เล้งแข็งแรงนะ
ถ้าโมเดอร์นาเสนอมา
เมื่อคืนปวดทั้งตัวไปหมดเลย
แล้วไม่ขายกับเอกชนโดยตรงแต่เสนอผ่านรัฐของเรา
นี่เจ๊เล้งออกกำลังกาย โอ้แขนขานี่
ต้องขึ้นทะเบียนกับอย.
ไม่ต้องคุยเหมือนมีเข็มมาทิ่ม
กำกับการยา หลังจากนั้นทางองค์การเภสัชกรรมและสาธารณสุขจะเป็นผู้นำเข้า
มันหนาว หนาวแล้วท้องเสีย ของเจ๊เล้งเป็นอาการท้องเสียแล้วปวดตามตัวปวด
กระจายให้กับคนไทยแต่ทางเนี่ยฮะ
ปวดไปหมด อย่าไปไหนมิ
อย
ปวดไปหมดเลยทั้งตัวเลยนะคะเนี่ยนี่ต้องเรียกลูกน้อง
นะฮะ เขาก็ไม่อยากออกตัวเหมือนกันความจริง
มานั่งนวด จับกล้ามเนื้อบีบเบาๆเมื่อคืนจะเรียกเขาก็เกรงใจ
คือเขาบอกว่าออกตัวไว้ก่อน องค์การเภสัชกรรมเนี่ยเป็นผู้นำเข้าเท่านั้น
ดึกแล้วก็ไม่ค่อยกล้าเรียก
ถ้าหากเอกชนนำไปใช้และเกิดผลข้างเคียงหรืออาการ
เนื้อเนี่ยเหมือนมีเข็มแทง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 เจ็บไปหมดทั้งตัว
ไม่พึงประสงค์เนี่ย ทางองค์การเภสัชกรรม ไม่ได้เป็นผู้รับผิดชอบ
นะคะ
เอกชนที่นำไปใช้ต้องแจ้งต่อผู้มารับการฉีดวัคซีน
ก็เรียนทุกท่านว่าก่อนจะไปฉีดนี่
ให้ทราบด้วยตนเอง
ต้องพักผ่อนให้พอก่อนนะคะ
จะรับผิดชอบด้วยตนเองนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญ
คือวัคซีนที่รัฐเอามาแล้วก็ฉีดให้กับประชาชนเนี่ยแอสตราเซเนกา
ต้องกินยาแก้ไข้แต่เจ๊เล้งไม่กินเมื่อคืนลองไม่กินดูแต่เมื่อเช้า
ซีโนแวคเนี่ยเขาบอกว่า
ไม่ไหวต้องกินเพราะมันปวด
ทางรัฐเนี่ย
นั่งแทบไม่อยู่แล้วมันล้าวไปทั้งตัวหมดนะคะ
มี มีมาตรการในการดูแล คือมีกฎหมายมาตราสี่สิบเอ็ดของสปสชคือสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
นี่เลยต้องนอนพักวันนี้นอนมาสองวันเมื่อวานวันวันนี้วันหนึ่งแต่วันนี้ก็เริ่ม
ดูแลอยู่
หาอะไรเปรี้ยวๆมาทานเนี่ยค่ะ
หากเกิดอาการไม่พึงประสงค์อย่างใดเนี่ยนะฮะทีนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าเอ๊ะถ้าอย่างโมเดอร์นาหรือว่าวัคซีนตัวอื่นที่เอกชนจะเอาเข้ามาเอง
ทานบนเตียงเลยมะม่วง <laughs> เพราะว่า มันคอมันล้าวไปหมดนี่ขนาดกินน้ำไปตั้งแต่
หรือ ต่อไป ผู้ผลิตวัคซีน
เมื่อวานถึงวันนี้กินน้ำไปหกลิตรแล้วนะหมอบอกให้กินน้ำเยอะๆเนี่ยแขน
ตกลงกันว่าเอ๊ะ เองเนี่ย เอกชนก็ต้องมีมาตรฐานในการดูแล
แขนข้างนี้ยกไม่ได้เลยปวด
ใช่ค่ะ
ปวดมากเลยเนี่ยขาเนี่ยปวดไปหมดทั้งตัวก็เรียนลูกค้านี่เป็นตัวอย่างให้ดูว่า
คุณอนุทินชี้แจง
ขนาดเจ๊เล้งแข็งแรงไปฉีดวัคซีนมา
วัคซีน
ไข้ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อวานมันตุยตุยหน่อยนึงไม่รู้สึกพอกลางคืนปั๊บมันจะหนาวแบบผิวเนี่ยเจ็บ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 ไปหมดทั้งตัวเลยนะคะ เนี่ยเจ๊เล้งธรรมดาเป็นคนแข็งแรงมากเมื่อเช้า กินข้าวก็เหมือนจะอาเจียน ก็กินก็พยายามกินกินให้อิ่มแล้วก็หาอะไรเปรี้ยวๆมากินให้มันคลายออกไป ไม่งั้นจะแย่นะคะ ปวดไปหมดปวดแบบร้าวร้าวไปหมดทั้งตัวนะคะขาเนี่ยร้าวนั่งเนื้อเนี่ยเจ็บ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 เพราะฉะนั้นหมอบอกต้องเป็นสองถึงสามวันก็เป็นให้ดูตัวอย่างวันนี้แค่มาบอกกล่าวลูกค้าว่าอาจจะไม่ได้ไลฟ์สดสักสองวันนะคะก็ขนาดเมื่อวานฉีดยาใหม่ๆท่านลูกค้าท่านหนึ่งอยากได้ประกาย ให้เจ๊เล้งตำให้หน่อยเจ๊เล้งก็มาตำทำแกงป่าให้ไปหม้อนึงเหมือนกันพอดีมีอีเจติกอยู่ช่วยกัน ก็แป๊บเดียวก็พอตำเสร็จมานอนหมอบเลยไข้ขึ้นค่ะนะคะก็ ก่อนจะไปฉีด วอร์มตัวเองให้แข็งแรงกินน้ำเยอะๆนะคะกินน้ำเยอะๆแล้วกลับบ้านกินน้ำเยอะๆกลับบ้านนอนพักเลยอย่าไปโหมนะคะโหมปั๊บจะปวดไปหมดทั้งตัวเมื่อวานเจเล้งยังออกกำลังกายสักนิดหมอบอกอย่าเพิ่งออกต้องเอาหมอนน้ำร้อนมาวางนะคะเพราะไอ้แขนข้างที่ฉีดเนี่ยมันระบมหมอนน้ำร้อนตัวนี้ดีนะคะเนี่ยระบมฉีดได้เลยมันเป็นน้ำร้อนค่ะอันนี้มันเป็นน้ำร้อนละร้อน มันไม่ได้เป็นแบบไฟไฟไฟฟ้าไม่ดีนะคะเป็นสายไฟเลือดมันจะแห้งหมดนี่เจเล้งล้าไปหมดต้องเอาหมอนน้ำร้อนมาวางที่แขนกับบ่ามันดึงทั้งแขนแบบเนี่ยค่ะมือกำยังเจ็บเลยค่ะ เจ็บไปหมดทั้งตัว บอกบอกไว้เลยนะคะว่าจากก่อนจะฉีด ทานน้ำเยอะๆพักผ่อนให้พอแล้วค่อยไปฉีดฉีดเสร็จกลับมานอนเลยนะคะแต่เจ๊เล้งจะไม่อยากกินยาก็พยายามไม่กินยาแต่เมื่อเช้ากินไทลินอลไปสองเม็ด กินน้ำไปทั้งหมดหกลิตรได้แล้วค่ะนะคะ สวัสดีค่ะแค่บอกข่าวค่ะสวัสดีค่ะ